วันนี้อยากจะมาลองนั่งสายสีเหลือง จากบางกะปิไป แถวลาดพร้าว ก็คิดว่าจะลงที่สถานีใกล้ๆกับห้างอิมพีเรียลเวิลด์ลาดพร้าว ก็อยากจะ ลองนั่งดูว่ามันจะวิ่งเหมือน รถไฟรางปกติหรือเปล่า เพราะว่ารถไฟสายเหลืองอ่ะจะเป็นแบบรถไฟแบบโมโนเรลเลย ก็ มันจะเป็นแบบวิ่งรางคร่อม แบบตัวล้อไม่ได้เกาะราง แบบนั้น ก็คือว่าเป็น โมโนเรล สายแรกของประเทศไทยนะทุกคน ขึ้นมาวันนี้ลมแรงดีจริงๆเพราะช่วงนี้ฝนก็จะตกด้วย ทุกคนได้บัตรมาแล้วนี่ แต่ว่ารถไฟฟ้าสายสีเหลืองก็จะเป็นตัว BTS เลย เดี๋ยวเราก็จะแตะบัตรขึ้นไปจะไปที่ ลาดพร้าว ลมแรงมากทุกคน ลมแรงมากเลย เห็นชัดจริงเลยทุกคน โอ้โห สุดยอดลมแรงมากทุกคน เลย ทางเนี้ยไปลาดพร้าว เราก็จะดูป้ายว่าขึ้นไปทางลาดพร้าวนะ ฉันขอแสดงความยินดีกับชาวลาดพร้าวด้วยนะ ที่รถไฟฟ้าให้บริการ ทุกคนก็ไม่ต้องฝ่ารถติดอีกต่อไปนะ ก็ขออภัยเสียงกระเซิงหน่อยลมมันแรงข้างบนนี้ ก็ขอฝากความยินดีให้กับชาวลาดพร้าวขอแสดงความยินดีที่ได้ใช้รถไฟฟ้ากันทุกคน ก็เพื่อความสะดวกสบายด้วยนะก็คือว่าการเดินทางทุกวันนี้ก็จะมีความสะดวกสบายทุกวันนี้มากขึ้น นะก็คือว่าเส้นลาดพร้าวเนี่ยจะทุกคนก็จะรู้ว่ามันเป็นเส้นที่รถติดมากๆเลยทุกคนบอกให้เลยนี่ พอมีรถไฟปุ๊บจราจรคงจะไม่แน่นแคบไม่แออัดแล้วนะ ก็เหมือนว่ารถไฟสายสีเหลืองกำลังจะมาถึงชานชาลาแล้วเดี๋ยวฉันจะลองนั่งดูหน่อยว่ามันวิ่งเหมือนรถไฟรางหรือไม่ บรรยากาศณตอนนี้ก็คือว่า รอคนโดยสารรถไฟ ก็คือว่ารอรถไฟกำลังจะวิ่งก็เหมือนว่าจะจอดนานพอสมควรหน่อยตอนนี้ประตูกำลังปิดแล้ว มันจะมีสัญญาณบอกว่าประตูกำลังปิดมันจะดังติ๊ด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 แบบเหมือน BTS อะทุกคนเนี่ยดังปี๊ดปี๊ดปี๊ดอย่างเงี้ยเหมือน BTS เลยเนี่ย ก็คือว่าตัวประตูมันจะเป็นแบบประตูแบบนี้เลยแบบมันจะคล้ายๆกับ BTS เลย แต่ว่า ถ้าเราปีนประตูปีนไม่ได้เลยทุกคน ประตูไม่ได้เลย เนี่ยมาดูบรรยากาศการวิ่งนะ นี่ทุกคน สถานีต่อไป มหาไทย อันนี้ไม่รู้สถานีต่อไปก็จะเป็นสถานีมหาชัยนะ มาดูบรรยากาศแถวลาดพร้าวกันนี่ เนี่ยรถไฟมันจะมีอย่างนี้เลยทุกคน เราเห็นตึกเห็นอะไรอ่ะ มันก็รู้สึกว่าถูก แต่ว่าการวิ่งมันก็จะไม่เหมือนรถไฟรางบอกให้ แล้วก็จะมี ขบวนแซงเข้ามาตอนนี้ฝั่ง แบบนี้เลย บรรยากาศ นี่เรายืนตรงประตูนะเนี่ย แต่ว่าตอนเบรกอะ มันก็จะเหมือนแบบรถไฟรางมันเหมือนกับการเบรก มันไม่เหมือนรถไฟราง ถ้ารถไฟรางนะ มันจะเบรกแบบปกติ ตามแบบถ้าแบบโมโนเรล เราก็ไม่แน่ใจนะเราไม่รู้เรื่องระบบนี้ด้วย ก็คือว่ารถไฟขบวนอย่างเงี้ย ระบบโมโนเรลเนี่ย มันจะเป็นระบบที่ไร้คนขับ เวลารถไฟวิ่งมันจะควบคุมโดยห้องควบคุมของรถไฟมันจะอยู่อีกที่หนึ่งนะ ก็คือว่ารถไฟอ่ะมันจะใช้ระบบคอมพิวเตอร์ควบคุมในการวิ่งของมัน มันจะควบคุมเรื่องการเบรกมั่งเรื่องการ safety ของตัวรถไฟอ่ะทุกคนนะ ก็คือว่ามันจะเป็นแบบรถไฟไร้คนขับไม่มีคนขับเลยแล้วให้ผู้โดยสารโดยสารเดียวแล้วรถไฟมันวิ่งเองเลยระบบ auto อัตโนมัติเลยทุกคน แล้วแบบเนี่ยการวิ่งก็จะวิ่งเนี่ย มันจะวิ่งผ่านจากห้องควบคุมอะระบบรถน่ะ
สถานีต่อไป ลาดพร้าว 83
เพราะว่า
Next station
รถไฟเขาใช้ระบบซอฟต์แวร์ในการ
ลาดพร้าว 83
ควบคุมจากห้องควบคุมการเดินรถน่ะ
ผู้โดยสารโปรดทราบขอความกรุณาไม่สะพายเป้ด้านหลังขณะมีผู้โดยสารหนาแน่นขอบคุณค่ะ
ให้รถไฟมันวิ่งเหมือนกับสายสีทองอ่ะ สายสีทองก็แบบเดียวกันเลยที่มันเป็นแบบรถไฟไร้คนขับเลยนะทุกคนนะ
Attention Passengers are requested not to wear backpacks during crowded conditions.
อันนี้กำลัง จะมุ่งหน้าไป ที่ลาดพร้าวสถานีต่อไปที่ฉันจะลงนะที่ตรงนี้เลย จะไปมุ่งหน้าไปที่อิมพีเรียลเวิลด์ลาดพร้าวนะทุกคนนะ ใครที่มาเที่ยวบิ๊กซีลาดพร้าวแล้วก็สะดวกสบายนะทุกวันนี้ไม่ต้องนั่งรถเมล์ให้รถติดอีกต่อไปนะทุกคนเนาะ ก็ ยินดีกับชาวลาดพร้าวด้วยนะ ลงจากสถานีนี้นี่คือสถานีลาดพร้าว83นะทุกคนนะ นี่รีวิวยาวเลยทุกคนวันนี้จัดเต็มหน่อยแถวลาดพร้าว นี่ สายสีเหลืองวิ่งไปนู่นแล้ว ทุกคนเห็นนี่ตึกนี่ไหมนี่คือ Imperial World ลาดพร้าวหรือที่ชาวลาดพร้าวเขาจะเรียกว่าเป็นบิ๊กซีลาดพร้าวนะทุกคนแล้วตรงนี้ก็จะมีโรงแรมเปิดใหม่อยู่บนบิ๊กซีลาดพร้าวด้วยอ่ะ เรียกง่ายๆเลย ก็ใครที่อยากจะมาเที่ยวบิ๊กซีลาดพร้าวมาอิมพีเรียลนะมานี่ได้เลยนี่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเลยทุกคน นี่มีโมโนเรล ให้ไปก็เดินทางได้สะดวกสบายไม่ต้องรถติดอีกต่อไป นี่สายสีเหลืองวิ่งมาอีกแล้วนี่โมโนเรลนี่ระบบโมโนเรลเขาจะวิ่งแบบนี้เลยนี่ มันจะแบบตัวรถไฟมันจะคร่อมรางเลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยคร่อมรางเห็นล้อไหมทุกคนนี่เลยนี่ก็จะวิ่งแบบนี้เลยนี่ นี่แล้วก็จะไปจอดที่สถานีนะทุกคนนะ
กรุณาเข้าแถวตรงและวางสัมภาระไร้เส้นเหลือง
นี่เลย นี่
พร้อมส่งสัมภาระผู้โดยสารบนขบวนรถออกก่อน
แบบนี้เลยทุกคนนี่
ขอบคุณค่ะ Attention,
จอดรอรับผู้โดยสาร
please queue up behind the yellow line and
นี่
and allow on
ทุกคนดูสภาพการจราจรที่ลาดพร้าวสี่แถวตรงหน้าบิ๊กซีลาดพร้าวปกติอะแถวตรงเนี้ยรถจะติดมากๆเลยทุกคนติดมากแบบจราจรจะเป็นอัมพาตเลยนะทุกคนนะ
ภาระไร้เส้น
นี่พอมามีโมโนเรลเนี่ยนะบอกเลยว่าสบายมากเวลาเดินทางสะดวกไม่ต้องฝ่าฟันรถติดบอกเลย
Please queue up
ดีมากเลยที่นี่ดีมากบอกเลย ก็คือว่าการเดินทางสะดวกสบายทุกวันนี้บอกให้ ก็คงไม่มีอะไรมากก็คงได้ขอรีวิวเพียงเท่านี้นะคะทุกคน
กรุณาเข้าแถวตรงและวางสัมภาระไร้เส้น
ขอสวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
พร้อมส่งสัมภาระผู้โดยสาร